บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนเมษายนในหัวข้อเรื่อง ทุ่งหญ้าร้องเพลง และพระวจนะของพระเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่หกสิบห้า ข้อที่แปดถึงข้อสิบสามนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบห้าข้อที่แปดถึงข้อสิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ผู้ที่อยู่ในเขตแผ่นดินโลกไกลโพ้น จึงเกรงกลัวต่อหมายสำคัญของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำให้เช้าขึ้นและเย็นลง กู่ก้องด้วยความชื่นบาน พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนแผ่นดินโลก และทรงรดน้ำ พระองค์ทรงกระทำให้อุดมยิ่ง แม่น้ำของพระองค์มีน้ำเต็ม พระองค์ทรงจัดหาข้าวให้ เพราะทรงจัดเตรียมโลกไว้เช่นนั้นแหละ พระองค์ทรงรดน้ำตามรอยไถของมันอย่างอุดม และให้ขี้ไถราบลง ให้อ่อนละมุนด้วยฝน และทรงอวยพรผลิตผลของมัน พระองค์ทรงให้ปีเป็นยอดด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อยหยด ทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดาร ก็หยดย้อย เนินเขาคาดเอวด้วยความชื่นบาน ป่าพงห่มตัวด้วยฝูงแพะแกะ หุบเขาพราวไปด้วยข้าว เขาโห่และร้องเพลงพร้อมกันด้วยความชื่นบาน คุณผู้ฟังครับ พระหัตถกิจของพระเจ้าปรากฏชัดไปทั่วทุกสรรพสิ่ง ทั้งความงดงามของดอกไม้ ดวงอาทิตย์อัสดง นกอินทรีเหินบิน และก็ทารกแรกเกิดนะครับ ดาวิดได้ประกาศในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบห้าข้อที่แปดว่า ผู้ที่อยู่ในเขตแผ่นดินโลกไกลโพ้น จึงเกรงกลัวต่อหมายสำคัญของพระองค์ นะครับโยบได้กล่าวในทำนองเดียวกันว่า ขอถามสัตว์เดรัจฉานและมันจะสอนท่านถามนกในอากาศดู และมันจะบอกท่าน ในสิ่งเหล่านี้ มีสิ่งใดที่ไม่ทราบว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงกระทำให้เป็นไปอย่างนั้น นะครับในพระธรรมสดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งได้กล่าวว่า ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้าและภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ สรรพสิ่งและสิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าทรงสร้างอาจไม่ได้ร้องสรรเสริญพระองค์ออกมาจริงๆนะครับแต่ สิ่งทรงสร้างเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับบรรดาสรรพสิ่งที่มีตา ได้ร้องสรรเสริญพระองค์และรู้สึกอัศจรรย์ใจ นะครับผู้เขียนพระธรรมสดุดีประกาศว่าจงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า พระองค์พระผู้สร้างโลกทรงรักและห่วงใยเรา ฉันมักจะหยอกล้อแม่สามีด้วยความรักอยู่บ่อยๆในเรื่องที่เธอสามารถพูดคุยกับสุนัขของเธอได้ เธอตอบสนองต่อเสียงเห่าของพวกมันด้วยความเข้าใจจากความรัก และเธอกับเจ้าของสุนัขจากทุกมุมโลกอาจฟังเสียงเจ้าตูบหัวเราะด้วยก็เป็นได้ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าสัตว์หลายชนิดรวมทั้งสุนัขวัว สุนัขจิ้งจอกแมวน้ำแล้วก็นกแก้วล้วนมีพฤติกรรมการเล่นเสียงหรือที่รู้จักกันว่าเป็นเสียงหัวเราะ การระบุเสียงเหล่านี้จะช่วยแยกความแตกต่างระหว่างพฤติกรรมการเล่นของสัตว์กับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นการต่อสู้กันในมุมมองของมนุษย์ การหัวเราะและการแสดงความสุขของสัตว์ทำให้เราได้เห็นภาพอันน่าชื่นชมยินดีว่าสรรพสิ่งที่ทรงสร้างอื่นๆมีวิธีสรรเสริญพระเจ้าตามวิถีของมันอย่างไรบ้าง เมื่อกษัตริย์ดาวิดได้มองดูสิ่งที่อยู่รอบตัว ท่านได้เห็นว่าเนินเขาคาดเอวด้วยความชื่นบานและป่าพงกับหุบเขาโห่ร้องด้วยความชื่นบาน ดาวิดระลึกได้ว่าพระเจ้าทรงดูแลและทำให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ทรงประทานทั้งความงดงามและการค้ำจุนดูแล ถึงแม้ว่าสิ่งรอบตัวของเราจะไม่ได้ร้องเพลงออกมาจริงๆก็ตาม แต่ทุกสิ่งเป็นพยานถึงพระเจ้าที่ยังทรงกระทำกิจอยู่ในการทรงสร้างของพระองค์ และในทางกลับกัน ก็ได้เชิญชวนให้เราสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงของเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่อยู่ในเขตแผ่นดินโลก จงเกรงกลัวต่อหมายสำคัญของพระองค์ และตอบสนองต่อพระองค์ด้วย บทเพลงแห่งความชื่นบาน เราวางใจได้ว่าพระองค์ทรงสดับฟังและเข้าใจเสียงเหล่านั้น และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิด และใคร่ครวญดูว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณได้หนุนใจให้คุณสรรเสริญพระเจ้าอย่างไรบ้าง และ คุณได้เห็นสิ่งที่เป็นพระหัตถกิจของพระองค์ที่ใดอีกบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงสร้างอันไม่สิ้นสุดของพระองค์ ซึ่งเป็นการสำแดงให้เห็นถึงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และองค์เที่ยงแท้ จึงอธิษฐานสรรเสริญในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จงสรรเสริญพระเจ้าเธอเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเป็นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเธอเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า